ทานอาหารเจค่ะ อาหารเจเป็นอาหารที่อร่อยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ทานด้วยกันนะคะ วันนี้ป้าเขาก็จะกินอาหารเจของเขา พี่พลอยก็กินด้วย กินนิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะไปออกไปหา ไปหาอาหารเจกิน ป้าเขาก็กินเจด้วย ป้ากินอาหารเจด้วย วันนี้กินแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะต้องออกไปตอนเย็นๆนะ กินแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศอาหารเจให้ดู ให้เขากิน ป้าให้เขากินได้นะ อาหารพวกนี้แกชอบแกบอก มันไม่มีเนื้อสัตว์แกชอบไง มีเหลือง มีซั่วใช่ไหมเขาเรียกหมูมีซั่ว อันนี้ก็มีข้าวโพด แล้วก็มีอ่าอะไรนะ หัวไชเท้าเหรอ เรียกหัวไชเท้าหรือเปล่า พี่พลอยก็เรียกไม่ค่อยเป็นเนาะ เดี๋ยวจะทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะทานทำแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยจะกินพอแบบลองลองท้องไปก่อนแค่นี้ก็พอค่ะสำหรับพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกไปหาซื้อนะคะ มันต้องไปไกลค่ะนะคะ แถวนี้ไม่ขายปีนี้ไม่รู้เป็นไร มันต้องไปไกลอ่ะ เขาไม่ขาย ให้ป้ากินไปก่อน เดี๋ยวพี่พลอยกินทีหลัง แล้วก็มีผลไม้วันนี้ไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะวันนี้ พี่พลอยเหนื่อยวันนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ ฝนเหมือนฝนมันจะตก พี่พลอยว่า เมื่อกี้นอนหลับไปยิบหนึ่ง เดี๋ยวตอนเย็นนั่นแหละถึงจะนั่น พี่พลอยแก <laughs> ป้าแกก็กิน แกชอบอาหารอย่างเงี้ย แกบอกมันอร่อย แกบอก อาหารแบบนี้ชอบ เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยไป มัน ที่จอดรถ ไปมอไซค์ดีกว่าดีที่สุด ที่จอดรถมันก็คนเยอะอะตอนเย็นคนเยอะยิ่งตอนเที่ยงตอนเย็นนะคนจะเยอะมากเลยก็ไปกินอาหารเจกันไง มันเป็นไอ้นี่ไงเป็นอ่าอ่าเขาเรียกอะไรโรงเจอะ มูลนิธินะโรงเจคนเยอะโอ้ยเยอะมาก เดี๋ยวตอนเย็นนะถ้าตอนเย็นนะ คนจะเยอะยิ่งไปหาซื้อกันเยอะเลย แค่นี้นะคะ เอฟ ซี บ๊ายบายพี่